ต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ป้าแจ้งใบเกิดหรือยัง
สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องพลายทองเงินนะครับ วันนี้ก็ มาเล่นกับเด็กชายแสงจันทร์นะครับ ผม วันนี้ก็ได้1 เดือนพอดีแล้วนะครับ นี่ เป็นยังไงเนาะ เด็กน้อยแสงจันทร์นี่ โอ้กำลังน่ารักน่าชังเลยนะครับ ผม เห็นผมมานี่มาทักทายเลยครับ ดูครับเห็นกล้องไม่ได้เลยครับ ดูครับ อยากเล่นครับสงสัยอยากโชว์ FC นะครับนี่ครับ โอ้โหตาใสแป๊วเลยครับ นี่นะครับ มาชมความน่ารักของช้างน้อยกันนะครับ วันนี้เด็กชายแสงจันทร์ นี่นะครับโอ้จะปีนรั้วนะครับนู่นครับ โอ้ น่ารักมากเลยนะครับ ภาพนี้ครับนี่เห็นไหมนี่
จำมีแต่กล้วยจุ้ยนะเรานี่
อ๋อ
กันช่วยช่วยแกเราเห็นคนช่วย
ควานบอกว่าถ้าเห็นคนมานี้อยากเล่นนะครับ นี่ครับนี่ของช้างครับควานเป่าครับ
สวัสดีครับ มานี่มา
อยากเล่นกับคนนะครับผม
อยากเล่นน้ำมากกว่า
ครับ
ช่วยตั้งได้อุ้ยนี่
ฮะ
ช่วยตั้งได้อุ้ยนี่
โอ้เห็นน้ำไม่ได้ อยากเล่นน้ำครับ
มานี่มานี่มานี่ มาทางนี้เร็ว ขึ้นมา
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย เอาไหมนี่
เล่นน้ำให้เล่นน้ำ
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอา
เอาไหมนี่
กินน้ำครับกินน้ำ
เฮ้ย
เมครับเมจะกินก่อนนะเมจะแย่งครับ
เฮ้ย เอาไหมนี่ เฮ้ยเฮ้ย
เอา เมจะแย่งครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อกินน้ำนะครับ
ล้างหน้าก่อนให้สดชื่นก่อนดิ ไปสดชื่นสดชื่น
ชื่นสดชื่น
ชื่นแล้วพอจบ มาเล่นแล้ว
โอ้ปีนรั้วแล้ว
มาเล่นแล้วคึกแล้ว
อ๋อคึกแล้วครับ คึกคักแล้วครับคึกคักแล้วดูน้ำไปนี่คึกคักเลย
คึกคักแล้ว เล่นน้ำก่อนเลยชื่น
อ๋อปีนรั้วนะครับ ก็
แค่นั้น
ต้องมีคนคอยเฝ้านะครับเพราะว่า
แค่นั้น
กลัวเขาจะ ปีนรั้วข้ามนะครับผม ความซนของเขานะครับ ครับ
โนบัตรอากาศ
ว่าไปแค่ไปแค่มือเยอะมั้ง
เอา
รอแต่ข้างนอกโอ้ยมันตัดตะบื้อแต่นี่กับพัก บ้าเออเธอมองว่าไงแต่ตะบื้อมา
เอา
มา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 
เอามายอมไปครับ
เอ้ยแสงเอ้ยแสง
เอา
มานี่เลยเลยจะออกกำลังกายไหมนี่ เร็ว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 จะพาวิ่งสักสองรอบเร็ว
ใช่เป็นการทรมานช้างแต่อย่างไรนะครับผมนี่ครับ
โอ้ยสดชื่นก็ต้องวิ่ง
เป็นความน่ารักครับของช้างนะครับผมนี่ครับ
สดชื่นแล้ววิ่งมาสิเร็วเร็วเร็วไม่ได้หรอกมาเร็ว
นะครับ เพราะว่าเขาติดควานนะครับผมไม่ใช่เป็นการทรมานใจนะครับผม
ออกกำลังกาย ถอย
ความน่ารักของเขาครับบูครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ย
โยกกันกับควานครับเอาแล้วโอ้
ทางนี้ทางนี้
ไม่ใช่ทางนี้ครับทางนู้น
เร็ว
ดูครับนู่นครับ
เอาวิ่งหน่อย
เอา
ออกกำลังกายหน่อยเร็วถอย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 ทางนี้ทางนี้
ออกกำลังกายครับผม เอา
ทางนี้
ก็เหมือนคนนะครับออกกำลังกายจะได้แข็งแรงนะครับผม โอ้ เมื่อยนะครับควานก็เมื่อยแล้ว
นี่แหละเร็วเร็วเร็ว
เอา
มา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  มามาห้ามโกงห้ามโกง
สงสัยจะเมื่อยครับสงสัยจะเมื่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็ว
ใครจะเมื่อยนะครับ
เมื่อยเลย
มายอมวิ่งนะครับมายอมวิ่งแล้วโอ้มานี่อยากออกกล้องครับอยากทักทาย FC นะครับผมนี่ แสงจันทร์นะครับเด็กชายแสงจันทร์นะครับผม
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เอา เล่นกับควานนะครับผม
ได้ไหม
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปากหอมแก้มหน่อยหอมแก้ม จุ๊บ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 
นู่นครับหอมแก้มกับควานครับอยู่นู่นครับ นี่ครับความผูกพันความน่ารัก ของช้างน้อยนะครับผม กำลังน่ารักน่าเอ็นดูนะครับผม เอา
หอมแก้มก่อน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 โลโลก่อนโลโลโล
เสียงหน่อยออกเสียงหน่อย
ทำดี วิเอะ
เอาครับโยกควานครับนู่นครับ นู่นโยกกับควานครับโอ้โห น่ารักมากเลยนะครับนู่นนะครับ อันนู้น โอ้ สุนเมย์ครับโอ้สุนเมย์เล่นทรายทีนี้ครับ
เออ จับชมดีประกันแรงยุ่นนะ
นี่ครับ
เฮ้ยลูกต่อย
เล่นดินทรายอยู่ทีนี้
อย่ายายแม่กันลูก
เอา
มืด เดี๋ยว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 
เอาจะออกไปตามควานนู่นจะออกไปแล้ว โอ้เนอะเล่นกันกับควานครับ แต่เอ๋
ยาลงเสือ
สนใจครับ นู่น
มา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 เร็วเร็ว
เอา
อาบาก
อารมณ์ดีครับขออารมณ์ดีครับผม
อาบาก
ช้างนะครับผม
มานี่
สมบูรณ์ดีครับอารมณ์ก็ดีนะครับ
จับจีจับจีมันเลยเร็วจับจีมันเลยจับจีมันเร็วเร็ว นอนลงเลย จีมา เดี๋ยวมาแล้วลูก ชอบคนใหม่ครับชอบ
โอ้โห
คนที่มาใหม่ๆนี่ชอบ
โอ้ โห วิ่งโยกกับผมครับเนี่ยเอา
มาเปิดทำไมนะมากเลย
อยากโยกด้วยนะครับผม
มาเลย
เอา
มาแล้วไม่เอาไม่เอา ไปสองคนมาเฮ้ยนี่ไงเฮ้ย
เอา
นั่งลงนั่งลงเหนื่อยเนี่ยพักก่อนพักก่อน
เนี่ยครับ พักก่อนพักก่อน
พักก่อน
โอ้
ไม่เอามานี่
โหน้องไก่ก็อยากมาเล่นด้วยครับน้องไก่ดูครับ
พักก่อนพักก่อน
อยากมาเล่นกับน้องช้างครับ
พักก่อนพักก่อนนั่งลง พักก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน
อ๋อ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเร็วเร็วเร็วนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เอา
จะดื้อจะดื้อนะ ดื้อมาเล่นด้วยเลย
เอาเอา
ดื้อมาเล่นด้วยเลย ดื้อมาเล่นด้วยเลย ดื้อจักจีเลยดื้อจักจีจักจีซ้ายจักจีขวา โกรธนะงอนไม่เอาไม่เล่นนะไหน
เอาฮะ
วิ่ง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 
เอา ขยับมาทักทายครับเห็นไหมโอ้สองจิตสองใจนะครับผม ไปเล่นกับควานทั้งอยากทักทาย FC นะครับ น้องแสงจันทร์นะครับ
ทักทาย FC ก่อนวิ่ง
ทักทายซี่ก่อนทักทายซี่ก่อนครับ
วิ่งเลย ทักทาย FC ก่อนทักทาย FC ก่อน
โอ้ผมรอไหมครับนี่เด็กชายแสงจันทร์ครับผมนี่ ลูกของพลายเพชรอุทัยครับผมผมรอไหม
เร็ว
ไปแล้วครับ
วิ่งอีกนู่นนู่นนู่นวิ่งวิ่งวิ่ง
มานี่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  โอ้ครับรู้ความด้วยนะครับผมน่ารักมากเลยครับนี่ ครับเดือนนึงครับน่ารักมากเลยนะครับนี่เห็นไหม ความเรียนรู้ของเขานะครับนู่นครับโอ้
มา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 
เอา
เร็วเร็ว
เอาเอา คึกคักคึกคักครับผม
สวัสดีไหมสวัสดีไหมสวยๆวิ่งวิ่ง
สวัสดีเลย มานี่มานี่เรามานี่เรา
นะ
มานี่เรามานี่มานี่มานี่โอ้ดูนเจติกว่านะครับ เอาเอา เอา
เอา
เอา โอ้นั่นสุดลมแล้ว โอ้ เอา มานี่ก่อนทักทายก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอย่าเพิ่งดื้อสวัสดีครั
สวัสดีครับผม ชื่อแสงจันทร์ครับสวัสดีคร บัแน่
บ ผมชื่อเด็กชายแสงจันทร์ครั
แสงจันทร์คร
ั
บ
บ
อายุ1 เดือนครับผม
ดื้อไหมไม่ดื้อเนาะ
มือยังมือยัง
เหนื่อย เหนื่อยแล้วบ่ เหนื่อยแล้วบ่ ครับเนี่ยหมดช่วงนะครับเนี่ยอย่างนี้
สูงบนสูงบนสูง
ครับ ครับ ครับก่อนลูกครับก่อนครับ
ครับ
ครับปากเลยไปดูฟันนิดฟันออกยัง
ฟันน้องยายดูฟันหน่อย
เนื้อฟันหน่อยดิดูฟันก่อน จะเล่นอย่างเดียวเลยครับ ที่เล่นครับ
ที่เล่นครับ
ถ้ามีคนอยู่อย่างนี้แหละชอบ ถ้ามีคนอยู่แบบนั้นแหละ
ไหน
คอตก
ขอตกยืนนอนรับ
คอตก คนเยอะๆยิ่งโอ้โหคึกเลย
ยืนนอนรับ ครับผมคึกคัก
คนเยอะชอบ
ชอบเล่นกับคน
ติดคน ใช่ชอบเล่นกับคนแม่ไม่สนใจหรอก
โอ้แม่ไม่สนใจ
แค่กินนมแค่ออกมาแล้ว
แม่นี่กินอาหารอย่างเดียว
กิน แค่ขอแค่นมแค่นั้น
อ๋อ
ไม่สนอะแม่ไม่สน ชอบคนอย่างเดียวชอบเล่นกับคนมากกว่า
นะครับผมวันนี้ก็พา FC ครับมาชมความน่ารักของช้างน้อยกันนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบพระคุณไปยัง FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมเข้ามาให้กำลังใจในช่องพลายทองเงินของเรานะครับผม ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ
สวัสดีครับก่อน
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
อย่าลืมติดตามหนูนะครับ
ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผมครับหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูกเดี๋ยวสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
FC ก่อน
ยกมือขึ้นหน่อย
มาเอาไหมเริ่มต้นใหม่ มาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับยกมือขึ้นด้วยยกมือขึ้นสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสัดีครับ
บ